สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำนะครับ ประจำสัปดาห์ปลายหนีดอยประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามาดูตัวทองคำกันนะครับ ก็ผมใช้กราฟสัปดาห์นะครับ แบ่งเป็นเส้น ยี่สิบห้า สีส้มนะครับ เส้น ห้าสิบ สีฟ้า เส้น หนึ่งร้อย สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เส้นสีม่วงจะเป็นเส้น สองร้อย นะครับ เราจะพบว่านี่ผมตีให้เลยแล้วนะครับ ดูก็คือตัวทองคำเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดเป็นปิดบวกนะครับ ถ้าเราเห็นภาพเนี่ยจะเห็นเหมือนกับลักษณะเป็นเหมือนกับการขึ้นลงค่อนข้างจะ sideway นะครับ sideway ยังไงก็คือตัวทองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหก หกศูนย์หกสอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณสัก หนึ่งแปดสามสี่ นะครับ ล่าสุดที่ประมาณสัก หนึ่งแปดสองหก นะครับ แต่ไอ้ไส้เทียนผมอยู่ประมาณสัก หนึ่งแปดสามสี่ เนาะ เนี่ยก็ยิ่งจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ไม่ไม่เบรกแบบจ๋าๆสักทีนะครับ หากเราดูพารามิเตอร์อื่นนะครับ ก็คืออย่าง แมค ดี เนี่ยตัดแล้ว แต่ว่าตัดแบบไม่ได้ตัดแบบยิ่งใหญ่อะไรนะครับ ตัดแบบกระจึงหนึ่งนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็มองไปทางมากกว่า ห้าสิบ ก็คือทาง bullish นะครับ พอได้ข้อมูลแบบนี้ก็เราจะสรุปว่าแบบนี้ดูเหมือนทองคำน่าจะเป็นทางขึ้นมากกว่า คือ bullish มากกว่า เหตุที่ทองคำมีแรงซื้อกลับเนี่ย ถ้าเกิดใครตามตัว non farm payroll นะครับ หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมเนี่ย พบว่าตัวเลขล่าสุดตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันต่ำมากนะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันต่ำมากเนี่ยก็คือเหมือนกับคนผิดหวังในตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ก็เลยทำให้ตัว Dollar Index นะครับ ก็คือตรงนี้มันติดลบนะครับ ก็คือด้อยมันอ่อนค่าลงนะครับทำให้ทองคำมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ทองคำเนี่ยมีแรงซื้อกลับนะครับ ทีนี้ถ้ามองเป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยผมก็ทำไว้ให้แล้วกับทุกคนนะครับ ก็คือให้ใช้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เป็นจุดรับจิตวิทยาก่อนนะครับ จุดแรก แต่ถ้าเกิดความน่าสะสมผมว่าไม้แรกน่าจะอยู่แถวสัก หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ถ้าไม่หลุดนะแถวๆเนี่ย หนึ่งเจ็ดสี่ห้า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยน่าเก็บไม้แรกนะครับ ถ้าเกิดใครแบบอยากจะเก็บทองในระยะยาวระดับหนึ่งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดเฟดถอนสภาพคล่องหรือว่าเร่งขึ้นแบบคือมีข่าวอะไรพวกนี้ทองคำก็ถูกเทขายเยอะนะครับ ถ้าไปเก็บแถวๆ หนึ่งพันแปดร้อย อาจจะต้นทุนสูงไปนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขายเก็บมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ จุดที่น่าขายเนี่ยก็จุดแรกเลยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เพราะว่าเป็นจุดที่มันแข็งเหลือเกินนะครับ ในการที่จะขึ้นไปนะครับ ต่อมาคือ หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ต้านที่สำคัญมากๆเลยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าปีนี้จะถึงเปล่านะ ภายในอีกประมาณสักสามเดือนเนี่ย ก่อนจะถึงธันวาปลายปลายปีเนี่ยนะครับ อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ โดยปัจจัยในนั้นก็คือ หนึ่ง ก็คือพาไปดูกันที่ Dollar Index นะครับ ก็พบว่ามันก็มีแนวโน้มที่เหมือนกับเป็นขาขึ้นนิดๆนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ low เนาะ ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นเนาะ ตรง high ตรงนี้มัน <coughs> ยืนอยู่เหนือโลตรงนี้แล้วครับเห็นว่า high ใหม่มันสูงกว่า high ตรงนี้นะครับ ก็ดูไปแนวทางที่ดีนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็น แท่งแดงอยู่นะ ก็บ่งบอกถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่มันออกมาล่าสุดไม่ค่อยดีก็เลยมีการติดลบไป นะครับสำหรับดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้มันติดลบไปเยอะ มันลงไปเยอะ แบบต่ำกว่า เก้าสิบเนี่ย ทองคำมันก็จะขึ้นนะครับ ตัวต่อมาคือ ยู เอส Treasury สิบ ปีนะครับ คือถ้ามันขึ้นเนี่ยก็คือความน่าสนใจทองคำก็จะน้อยลง แต่ว่าตอนนี้มันก็ไซด์เวย์ก็เลยบอกไม่ได้ เดิมทีมันเคยขึ้นมาพรวดแบบนี้ ทองคำมันก็เลยถูกเทขาย เพราะว่า ทองคำมีความน่าสนใจน้อยลงเมื่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่ เรามามองถึงตรงจุดที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทนะครับ เราจะพบว่าอยู่ดีก็ผู้ติดเชื้อของประเทศไทยนะ มีจำนวนลดลงใช่ไหมครับ แล้วก็มีฟันฟลอเหมือนกับเขาคิดว่าเอ๊ะไทยดีแล้วมั้ง ก็เลย เอาเงินขนมาลงทุนนะครับ จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลไทย หรือว่าจะเป็น เรื่องของตัวหุ้นไทยก็ดีนะครับ หุ้นไทยก็ขึ้น พอสมควรนะครับ ถ้าใครอยากรู้มุมมองตัวดัชนีก็ผมทำไว้คลิป ตัววันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ลองลองไปติดตามกันได้ ทีนี้พอมันขึ้นมาทั้งยอดการซื้อพันธบัตรจากต่างชาติ แล้วก็ยอดการซื้อหุ้นไทยเนี่ย มันก็มีการต้องการแลกเงินไทยมากขึ้นใช่ไหมครับ จากเงินต่างชาติ จากเงินต่างต่างประเทศสกุลต่างประเทศ ก็เลยทำให้เงินบาทแข็งนะครับ มันก็เลยเคยขึ้นไปถึง สามสิบสามจุดห้า ก็เลยลงฮวบนะครับ แล้วเคยแบบลงไปถึงประมาณสัก สามสิบสองจุดหนึ่งแปด ด้วยซ้ำนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลักการคือมองแบบนี้เหมือนกับ เอ๊ะ ถ้าผู้ติดเชื้อยังน้อยลงเรื่อยๆนะ ล่าสุดมันดู ทรงๆไม่ถึงกับน้อยลง มีแรงซื้อกลับจากต่างชาติเนี่ยครับ เงินบาทไทยก็อาจจะแข็งค่าได้นะครับ ซึ่ง ใครที่ลงทุนกองทุน ที่ทองคำเนี่ยมันจะเป็นทองทุนกองทุนที่มีทั้ง hedge ก็คือป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนกับ กองทุนที่ไม่มีการป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ในเรื่องความเสี่ยงตรงนี้ก็แล้วแต่คนมอง ถ้าใครไม่อยากคิดมากต้องการเล่นทองคำเป็นเชิงแบบตามดอลลาร์นะครับ ตามค่าเงินดอลลาร์ ก็ซื้อแบบ hedge คือคือผมก็รู้สึกว่าแบบนั้นมันก็ดี เพราะว่าตอนนี้เงินบาทไทยมันก็ออกไปทางค่อนข้างที่จะ อ่อนมากอยู่นะครับ ไม่ใช่ซื้อกันแถวๆตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันพอยังมีอัพไซด์ให้ค่าเงินบาทอ่อน เพราะว่าจุดคล้ายกับจุดค่าเฉลี่ยเนี่ย เงินบาทน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบสอง ไม่เกิน สามสิบสองอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใครบอกอู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเงินบาทไทยจะขึ้นไป สามสิบห้า ก็นั่นหมายความว่าผู้ติดเชื้อมากขึ้น การเปิดเมืองช้าลงอะไรก็แล้วแต่ครับที่บ่งบอกถึงเสถียรภาพในไทยเนี่ย ที่มันจะทำให้การฟื้นคืนเศรษฐกิจมันช้าลง ก็อาจทำให้ เงินบาทไทยอ่อนค่าหนักๆได้นะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองของผมในแง่ทองคำนะครับ มาดูในส่วนของตัว อัตรา ผลตอบแทนไม่ใช่อัตราผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงสิบปีนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามันก็ sideway นะอยู่ระหว่างประมาณติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ จนถึงติดลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ ทำให้ความน่าสนใจทองคำมันยังดูดูดูดีอยู่มันไม่ได้แบบ pick up ขึ้นมาขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยครับคือโอ้ขึ้นมา peak ๆอย่างเงี้ยครับ มันมันดูหรือไม่ได้ลงฮวบลงมาครับมันดูแบบ sideway ก็ผมว่าตรงนี้มัน คือดอกเบี้ยมันติดลบอ่ะความน่าสนใจที่จะไปซื้อ พันธบัตร สหรัฐอ่ะมันก็แบบเทียบแบบพอหักด้วยเงินเฟ้อแล้วอ่ะมันก็ยังดูไม่น่าสนใจมากใช่ไหมล่ะครับ ก็ทำให้ทองคำอาจจะพอมี space ให้ไปต่อได้ยิ่งถ้าเกิด คิว อี tapering ทำได้อย่างเชื่องช้า จากภาวะการจ้างงานยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้ ทองคำอาจจะ ขึ้นไปต่อได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัว เอส พี ดี อาร์ นะครับกองทุนทองคำก็ผมเอามาพามาดูทุกอาทิตย์แหละก็จะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีการถือครองไม่ถึง หนึ่งพัน ตันแล้วนะครับทุกที่เนี่ยมันเกินนะแต่ตอนนี้มันต่ำแล้ว ถ้าเรานับย้อนกลับไปเนี่ยช่วงที่ช่วงที่มันต่ำกว่าพันตันเนี่ย ก็คือต้องย้อนกลับไปถึงช่วงนี้เลยนะครับประมาณปีสองพันสิบสามนะ ที่ที่มันต่ำกว่าพันตันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงประมาณสัก ต้นปี ของประมาณช่วงโควิดปีที่แล้วนะครับมันก็เกินพันตันมาตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ความไม่น่าสนใจของทองคำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอีกทั้งช่วงนี้ถ้าเกิดใครตามคลิป หรือตามข่าวของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกุลเหรียญไหนก็ตามเนี่ย มันขึ้นหมดเลยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอ๊ะคนผ่องถ่ายสินทรัพย์อย่างทองคำ ไปซื้อบิตคอยน์ไปซื้อ Ethereum หรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามาดู หลายๆปัจจัยก็พิจารณาการลงทุนได้นะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ย เดือนกันยาก็ยังคงขายอยู่แต่ขายไม่เยอะนะสามตันแต่ว่ามันเพิ่งจะมาวันที่สี่เองครับก็ยังบอกไม่ได้แต่ว่าสิงหาปิดไปมันไม่เกินสามสิบตันก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แบบถูกเทขายถล่มทลายขนาดนั้นนะครับ ก็สรุปเป็นแนวทางของการเล่น ทองคำนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าถ้าเกิดใครอยากจะวางแผน เข้าซื้ออะไรก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ